สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องของการแก้ไข รายละเอียดเกี่ยวกับการจัดทำงบประมาณรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปี 2569 นะครับเป็นงบประมาณทางด้านการศึกษานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดนะครับว่าเขามีการแก้ไขอย่างไรนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นด่วนที่สุดที่ว2944นะครับเขาได้ชี้แจงนะครับว่าตามที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดว5838ลงวันที่30มิถุนายน 2568 แจ้งวิธีปฏิบัติในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2569 กรณีเงินอุดหนุนทั่วไปทางด้าน การบริหารจัดการศึกษาเพื่อให้ท้องถิ่นเตรียมจัดทำงบประมาณรายจ่ายรองรับเงินอุดหนุนทั่วไปทางด้านบริหารจัดการศึกษาของท้องถิ่นประจำปี 2569 นั้นเนี่ยนะครับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแจ้งว่าวิธีปฏิบัติในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายปี 69 กรณีเงินอุดหนุนทั่วไปด้านการบริหารจัดการศึกษา รายการเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานข้อ 4.5 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนหน้าที่ 3 มีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะครับเขาจึงขอแก้ไขข้อมูลเนี่ยให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 เขาผิดพลาดยังไงนะครับก็คือ1เนี่ย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเดิมคนละ 1,003 บาทต่อคนต่อปีเนี่ยให้แก้ไขเป็นคนละ 1,180 บาทต่อคนต่อปีนะครับ2ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากเดิมเนี่ยคนละ 1,180 บาทต่อคนต่อปีแก้ไขเป็นคนละ 1,260 บาทต่อคนต่อปีนะครับอันนี้แก้ไขใหม่นะครับ รายละเอียดตาม สิ่งที่ส่งมาด้วยแนบท้ายหนังสือนะครับเราไปดูในรายละเอียดนะครับ ประเภทการจัดสรรเงินอุดหนุนทั่วไปให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อมา 5.2 นะครับ 5.2 ค่าหนังสือเรียนนะครับระดับประถมศึกษา ระดับก่อนประถมศึกษาอนุบาลเนี่ยคนละ200 บาทต่อคนต่อปี ก็จำแนกเป็นประถมศึกษานะครับประถมศึกษาเนี่ยจำแนกเป็นป.1 นะครับป.1 คนละ656 บาทป.2 650 บาทป.3 653 บาทป.4 707 บาทป.5 46 บาท ป .6 859 บาท ต่อมาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับม .1 808 บาทม .2 921 บาทม .3 996 บาทนะม .4 1,384 บาทม .5 1,326 บาทม .6 1,164 บาท ระดับปวช คนละ 2,000 บาทนะครับ ต่อมาค่าอุปกรณ์การเรียน 5.3 ระดับก่อนประถมศึกษานะครับ อนุบาลคนละ 290 ประถมศึกษา 440 มัธยม 520มัธยมต้นนะครับ มัธยมปลาย 520 ปวช 520 ต่อมา 5.4 ค่าเครื่องแบบนักเรียน ระดับก่อนประถมศึกษาอนุบาลนะครับ คนละ 325 บาท ประถมศึกษาคนละ 400 บาท มัธยมต้น 500 บาท มัธยมปลาย 550 บาท ปวช 950 บาท 5.5 ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ระดับอนุบาลนะครับ คนละ 570 ประถมศึกษา 630 มัธยมต้น 1,180 มัธยมปลาย 1,260 อาชีวศึกษา 1,260 บาทนะครับ